อยู่ไหนคะ
โอเคฟังสัญญาณนะครับ
เอาให้แตก เอาให้แตก เป็นยังไงครับ ตอนกินน้ำโค้กครับผม
โอ้ยเกือบหัก
เกือบพุ่งเลยเห็นปะ
เดี๋ยวครับ